ตั้งแต่ลังสิตไปจนติดพระอินทร์พหลโยธินมีของกินไม่น้อย แม่ค้าหน้าหวานนั่งร้านเพลงลอย ปากนิดจมูกหน่อยแม่นั่งร้อยพวงมาลัย สะพานลังสิตเอื้อมติดใต้เนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดใต้วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง ที่ริมทางระหว่างพี่กล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง หัดหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริม คลอง วันแตงแดงแดงเป็นแผ่นเมื่อหนึ่งเชิญแฟนให้ชิมลิ้มรองรอยยิ้มเหมือนกับน้ำพึ่งหยดทำให้ผมไหวพดต้องจอดรถลงไปมองแตงเล็กแตงใหญ่วางขายเป็นตับ เจ้าของต้อนรับด้วยรอยยิ้มย่อง ชาติเจ้าชู้ประตูดินผมไม่ได้ซื้อแตงกินแต่อยากจะจีบเจ้าของ เลยแกล้งถามเนื้อความในในว่าแต่น้องสองใบน้องจะขายไหมน้อง เพลินคุยกับแม่ค้า นั่นเจ้าของแตงมาตั้งหน้าคอยจ้อง ไม่พูดไม่จาละทำท่าอุ้มอุ้มในมือพ่อหนุ่มนั่นคงไม้พองแม่ค้าแถวนี้แม่คงจะมีเจ้าของลาก่อนนะน้องโอ้แม่แตงเท่าตายตั้งแต่วันนั้นผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหน พอเบื่อรอยยิ้มมองไม่อิ่มหัวใจล้วนแล้วแต่แตงเท่าตายเจ้าของเธอมี